มาดูอีกหนึ่งปัญหาของกลุ่มนักเรียนนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการขาดแคลนทุนทรัพย์เนี่ยนะคะเด็กๆบางคนก็จะไม่มีอุปกรณ์การเรียนเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะแม้ว่าถ้าพูดถึงอย่างชุดลูกเสือเนตรนารีเนี่ยจริงๆก็มีประกาศจากกระทรวงศึกษาธิการมาแล้วไม่ได้บังคับว่าจะต้องแต่งเต็มเหมือนสมัยเราใช่ไหมคะก็ขึ้นอยู่กับแต่ละโรงเรียนแต่ว่าคือพอเราอยู่ในโรงเรียนที่เพื่อนๆเขาใส่กันอะ
ใช่ครับ อืม อา ใช่ อืมครับ อืม คือเพื่อนคนอื่นแต่งเต็มอะ แล้วเราไม่มีก็นิดหนึ่ง
มันก็จะมีแบบเหมือนเป็นความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆหรือว่าปัญหาใหญ่ก็ตามนะคะก็มีความพยายามที่จะเข้ามาช่วยเพื่อจะแก้ปัญหาให้กับเด็กๆนะคะอย่างล่าสุดนะคะที่จังหวัดนครพนมค่ะเขามีการจัดกิจกรรมขึ้นมาเป็นการส่งมอบชุดเครื่องแบบลูกเสือเนตรนารีให้กับน้องๆที่ขาดแคลนนะคะซึ่งได้รับมาซึ่งได้รับบริจาคมาจากผู้ใหญ่ใจบุญค่ะโดยทางนายวันชัยจันพรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเปิดเผยว่ามีการบอกบุญไปยังภาคส่วนต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนมูลนิธิสมาคมชมรมตลอดจนผู้ใจบุญนะคะขอรับการสนับสนุนเครื่องแบบลูกเสือเนตรนารีมาให้เด็กๆได้ใส่เหมือนกับเพื่อนๆคนอื่นๆค่ะก็มีผู้ใจบุญส่งมอบเครื่องแบบทั้งลูกเสือทั้งเนตรนารีตลอดจนทุนทรัพย์มาให้จัดซื้ออย่างต่อเนื่องรวมไปถึงรุ่นพี่ก็มีการส่งต่อชุดให้กับรุ่นน้องค่ะจังหวัดนครพนมเองมอบหมายให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดจัดสรรเครื่องแบบลูกเสือเนตรนารีกระจายไปจำไปตามโรงเรียนต่างๆนะคะวันนี้มูลนิธิพญาศรีสัตนคราชก็จัดสรรเงินมาให้จัดซื้อเครื่องแบบอีก
อืม ครับ
ห้าหมื่น บาทจึงได้จัดพิธีส่งมอบให้กับนักเรียนนะคะมีทั้งนักเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง ห้าโรงเรียนรวมแปดสิบเอ็ดคนนักเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตสอง สามโรงเรียนแปดสิบสี่คนค่ะ ส่วนที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาผดุงประชายะลามีการจัดกิจกรรมรองเท้านี้เพื่อน้องช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาผดุงประชายะลาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ปกครองด้วยกิจกรรมนี้นะคะก็มีการมอบรองเท้า กิจกรรมมอบรองเท้านี้เพื่อน้องเนี่ยนะคะเป็นกิจกรรมที่สื่อมวลชนจังหวัดยะลาจัดขึ้นรวบรวมรับบริจาครองเท้านักเรียนนักศึกษาจากผู้มีจิตศรัทธาแล้วก็นำไปส่งมอบต่อให้กับน้องๆสิบเก้าคู่ก็ทำให้น้องๆนักเรียนนักศึกษามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทั้งยังเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนักเรียนรวมถึงผู้ปกครองด้วยค่ะ